โบรู้ตัวดี ว่าโบอยู่ในสถานะอะไร โบยอมรับตาวได้ทุกเรื่อง ไม่มีผู้หญิงคนไหนทนได้เหมือนโบหรอกนะพี่ติ
แน่นอน พี่ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนเพี้ยนที่จะตัดสินใจทำเหมือนโบหรอก รู้ก็รู้อยู่ว่าตาวเนี่ยมันเป็นเกย์ พี่ไม่เข้าใจจริงๆนะว่า ทำไมโบถึงยอมแต่งงานกับตาวมันเนี่ย แล้วผู้ชายที่ชื่อแอร์เนี่ย มันมาวุ่นวายกับโบมากไหม
ตั้งแต่ย้ายไปอยู่ด้วยกัน โบไม่เคยได้ไปไหนมาไหนกับตาวตามลำพังเลย ไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนกันก็จะต้องมีแอร์ตามติดไปเป็นเงาอยู่ด้วยทุกที่ แม้กระทั่งวันเกิดโบ จะทำกับข้าวทานกันเองที่บ้านเขาก็ยังมา ไม่ได้มาเฉยๆนะให้โบช่วยอะไรไหม
เจ้าของวันเกิดอะอยู่เฉยๆเถอะรอชิมอย่างเดียว
อืมผิวแห้งเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
รอชิมรสชาติก่อนแล้วจะติดใจ โบนัดเพื่อนมาหรือเปล่า
เปล่านี่ สงสัยจะแอร์
ไม่ใช่หรอกตาบอกแอร์ไปแล้วว่าวันนี้วันเกิดโบจะทำอาหารกินกันที่บ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อไปเปิดเอง
ไปจ้ะ ตาล่ะ
อยู่ในครัว
เป้า เป้าดูนี่สิแอร์ได้อะไรมา
อะไรเหรอ
ตั๋วดูละครคืนนี้
จริงเหรอ มันโซเอาแล้วนี่
ระดับแอร์ไซอย่างตั๋วแค่นี้เรื่องเล็ก รีบไปแต่งตัวเร็วเข้า
ตาวไปดูเถอะ โบรู้ว่าตาวอยากดูมาก
แอร์ได้มาสองใบด้วยสิ เอางี้ แอร์ให้ตาวไปกับโบสองคนกันแล้วกัน
แอร์ไปเถอะ ตาวไปกับโบก็ไม่สนุกหรอกโบไม่ใช่คอละครเวทีอยู่แล้ว
แต่ตาอุตส่าห์ทำอาหารนี่
ไม่เป็นไรหรอกตาว โบไม่ซีเรียส ตาวไปเถอะ
งั้นโบอย่าเพิ่งรีบนอนนะ รอแกะของขวัญของตาวก่อน รับรองว่าโบจะต้องชอบแน่ๆ
ตาวรีบไปแต่งตัวเถอะ
งั้นรอเดี๋ยวนะแอร์
ใส่เสื้อตัวที่แอร์เลือกให้นะ
อืม
ตอนเกิดเราก็เกิดมาคนเดียว ก็ต้องเลี้ยงฉลองคนเดียวมันก็ถูกต้องที่สุดแล้วล่ะโบ Birthday นะโบ
แต่เรื่องแค่นี้โบทนได้อยู่แล้ว เพราะโบรู้ดี ว่าตาวเขารักแอร์มากกว่าโบแน่ๆ แต่เรื่องที่ทำให้ฟางเส้นสุดท้ายของโบขาดลง ก็คือเรื่องเมื่อสองวันก่อน
ตาว แอร์ขอโทษ
แอร์ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ตาอ่านหนังสือสอบเครียดเป็นเดือนๆแอร์ก็เห็นน่ะ สอบเสร็จทั้งทีตาก็อยากจะไปเที่ยวบ้าง ห้องพักก็จองหมดแล้วกระเป๋าก็จัดเสร็จแล้ว ทุกอย่างพังหมดเลยเพราะแอร์คนเดียวอ่ะ
ก็แอร์จำวันไม่ได้จริงๆนี่ตาว
โบโทรไปเตือนแอร์แล้วไม่ใช่เหรอ
เปล่านี่
โบไม่ได้โทรไปเตือนแอร์เหรอ
ช่วงสองสามวันที่ตาวสอบเนี่ยแอร์ปิดมือถือตลอดเลยนะ โบติดต่อไม่ได้เลยแต่โบก็ส่ง message ไปบอกแล้ว
ไม่เห็นมีเลย โบส่งมาจริงหรือเปล่า
ทำไมแอร์พูดอย่างนี้ล่ะ
อยากไปกับตาวสองคนใช่ไหมล่ะ
แอร์เป็นคนลืมนัดเองแล้วแอร์อย่ามาหาเรื่องโบสิ ตัวเองอะแอร์ไปกับใครมาถึงต้องปิดมือถือหนีแบบนั้นอะ
โบ ทำไมโบพูดอย่างนี้อ่ะ โบอยากเห็นแอร์กับตาผิดใจกันใช่ไหม ก็ได้ ถ้าโบไม่ชอบแอร์ ไม่อยากให้แอร์อยู่ที่นี่ แอร์ไปก็ได้
แอร์แอร์จะไปไหนอะ
ไปเที่ยวสองคนเถอะ ต้องมาสนใจแอร์หรอก
แอร์เดี๋ยวสิ แอร์ เสร็จหรือยังล่ะ
จะเสร็จแล้วล่ะ
ตามมีเรื่องอยากจะคุยกับโบ เดี๋ยวตามมานะ
ตามีเรื่องอะไรจะคุยกับโบเหรอ
นั่งก่อนสิ ตาขอพูดตรงๆเลยนะ ตอนนี้แอร์เขาอึดอัดกับการกระทำของโบหลายๆครั้ง ตาไม่โทษแล้วก็ไม่สนใจฟังเหตุผลหรอกว่าใครจะถูกใครจะผิด เพราะยังไง ตาก็ต้องเข้าข้างแอร์อยู่แล้ว ตาว่าโบ น่าจะกลับเมืองไทยได้แล้วล่ะ ถ้าโบเจอแม่ตาว โบก็บอกท่านว่าโบคิดถึงแม่โบ แล้วก็เลยกลับมาเยี่ยม แล้วก็หลบหน้าท่านซะ ถ้าโบเบื่อนะ โบจะทำงานตาก็ไม่ว่าหรอก แต่ตาจะโอนเงินเข้าบัญชีให้โบเหมือนเดิมทุกเดือน แล้วถ้าโบไม่มีธุระอะไรจำเป็น ไม่ต้องโทรหาตาหรอกนะ
ตามีเรื่องจะคุยกับโบแค่นี้ใช่ไหม
ตั๋วเครื่องบิน